สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือเราเคยได้ยินไหม concept คนชั่ว นะบางคนชั่วคนดีเนี่ยคิดไม่เหมือนกันนะ คนดีเนี่ยจะอยู่ในศีลในธรรมคนดีก็จะขยันขันแข็งนะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองเนี่ยนะอย่างถูกต้องตามทำนองของธรรมเช่นตอนเป็นเด็กๆเป็นเยาวชนเนี่ยนะพ่อแม่นะบอกให้ไปเรียนหนังสือก็เชื่อฟังในโอวาทพ่อแม่ก็ไปขยันเรียนหนังสือ นะไปศึกษาหาความรู้พัฒนาฝึกฝนทักษะต่างๆของตัวเองขึ้นมานะเพื่อเติบโตขึ้นนะจะได้ไปศึกษาต่อนะในโรงเรียนที่ดี นะโรงเรียนที่มีการศึกษาที่ดีมีคนเก่งๆไปเรียนกัน นะแล้วก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยที่ดีนะมีชื่อเสียงมีระบบการเรียนการสอนที่ดีนะเพื่อจะมีฝึกทักษะต่างๆเป็นอาชีพเป็นแพทย์เป็นวิศวกร นะเป็น ทหารเป็นตำรวจ นะครับเป็น ผู้พิพากษานะเป็นทนายความ นะครับหรือเป็นสถาปนิกนะเป็นได้หลากหลายอ่ะแล้วแต่ว่าชีวิตใครนะมีความถนัดด้านไหนชอบอะไรเป็นต้น แต่ว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในวงการไหนเนี่ยนะ เมื่อท่าน เรียกว่าเป็นคนดีอยู่ในโอวาทพ่อแม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนขยันเล่าเรียน สุจริตนะไม่คดโกงสอบก็ไม่มีการนะคดโกงข้อสอบนะไม่มีการลอกเพื่อนนะไม่มีการทำอะไรที่ไม่ดีนะท่านก็จบออกมาด้วยความภาคภูมิใจนะจบมาจากสถาบันชั้นนำของประเทศนะจบมาจากที่นู่นที่นี่ นะก็แล้วเป็นคนเก่งนะแล้วสมัยนี้ก็แล้วเป็นคนเก่ง นะซึ่งผมก็สนับสนุนนะสมมติผมไม่ว่าจะเป็นลูกหลานตัวเองหรือว่าลูกศิษย์ผมที่เคยสอนมานะ ก็ผมบอกเลยว่าถ้าไปได้ก็ไปให้ดีที่สุดถ้าเรียนแพทย์นะคะแนนมันตรงไหนที่มันสูงอ่ะเช่นแพทย์จุฬาแพทย์ศิริราชแพทย์รามาธิบดีก็ไล่ไปตามลำดับวิศวะก็ไล่ไปวิศวะจุฬาวิศวะลาดกระบังวิศวะเชียงใหม่วิศวะอะไรก็ไล่ไปตามลำดับ ไปตามความเก่ง นะตามศักยภาพตัวเองนะครับ เพราะว่าคนเก่งต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เต็มที่นะไม่ใช่บอกว่าเราไป นะ ไม่สุดอ่ะ นะกำลังเราดีนะแต่เราไปไม่สุดนะเพราะว่าขี้เกียจขี้คร้านอะไรอย่างเงี้ยผมไม่สนับสนุนนะผมสนับสนุนให้ไปให้เต็มที่นะกำลังของเรา นี่คือ concept ของคนดี คนดีเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมุ่งหวังในประโยชน์ที่ดีกับตนเองและผู้อื่น นะการศึกษาก็เหมือนกันนะศึกษาเล่าเรียนเข้าสู่โรงเรียนนะที่ได้มีระบบการเรียนการสอนที่ดีมีชื่อเสียงมีมาตรฐานที่ดีนะเข้าสู่มหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกัน เหมือนคนที่จบ โรงเรียนดีนะครับมหาวิทยาลัยดีเนี่ย คนภาคภูมิใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจบออกมานะด้วยการเรียนที่ดีนะอะไรแล้วเนี่ย แต่เวลาเรามาทำการงานต้องระมัดระวัง เพราะว่า concept ของคนดี concept ของคนชั่วไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยในวัยเด็กก็ขี้เกียจขี้คร้านไม่เรียนหนังสือ แต่เป็นพวกแบบไอ้ศรีธนญชัยเยอะเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเยอะ นะมีกลเกมอะไรเยอะแยะไปหมดแต่พวกนี้อาจจะเรียนจบสถาบันที่ไม่ได้ดีเด่นอะไรนะ แต่เป็นพวกทริกกี้นะมีเล่ห์กลอุบายมากนะโดยเฉพาะในเรื่องของการโน้มน้าวคนการเข้าหาคนการวางแผนการวางหมากเกมเนี่ย พวกนี้เวลาเราเรียนหนังสือจบไปไปเจอในที่ทำการงานเนี่ย นะผู้ที่เรียนจากสถาบันดีสถาบันนี้มีชื่อเสียงในประเทศ นะวันนี้พอไปเจอกับพวกที่ พวกนี้จะเรียนไม่เก่งนะเพราะจะมีพวกที่เรียนไม่เก่งแต่ว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเรื่องคนเนี่ยชั้นเชิงนี่มากมาย พร้อมกับการที่ผิดศีลผิดธรรมได้หมดโกหกนะตลบตะแลงได้หมด เพราะว่า concept ของคนชั่วเขาบอกว่าเก่งไม่กลัวหรอก นะพุทธ เราเป็นคนที่ไม่ได้จบจากสถาบันที่ดีโรงเรียนที่ดีมหาวิทยาลัยที่ดีนะ เวลาเราเข้าไปทำงานกับคนเก่งเนี่ยเราเก่งไม่กลัวหรอกเพราะอะไรครับเพราะในหัวเรามันมีหมาก เกมเยอะ นะวางหมากหลอกล่อในการเสี้ยมคนในการอะไรพวกนี้เยอะคราวนี้บางทีไอ้คนที่มันเก่งเรียนหนังสือเก่งอยู่โรงเรียนดีมหาลัยดีเนี่ย นะบางคนเป็นโอวาทพ่อแม่ไงแต่ว่ามันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมพวกนี้เรียนหนังสือเก่งเก่งในวิชาการเก่งในพวกนี้พอไปเจอเข้ากับไอ้พวกที่ concept คนชั่วคือเก่งไม่กลัว นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เก่งเรื่องของเองแต่ข้ามีกลเกมนะกลวิธีในการหลอกล่อที่มันมีภาษิตโบราณสอนไว้อะจริงนะก็เตือนสำหรับพวกเด็กๆนะน้องๆที่เรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะที่เก่งนะ concept ของคนชั่วคือเก่งไม่กลัว เขาบอกว่า ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ต้องระมัดระวังให้ดีอันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะเพราะว่า ตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆไปทำการงานเนี่ยโอ้โห มันต่างจากที่เราเรียนเยอะ ไม่ใช่บอกว่าคนเรียนเก่งไม่ควรเข้าสถาบันที่ดี แต่ที่เราเรียนเก่งเข้าสถาบันที่ดีเนี่ยเวลาจบมาทำการงานเนี่ย มันไม่มีตัวแปรของเรื่องดีชั่ว ของกลเกมต่างๆทางการเมือง นะในที่ทำงาน นะต้องระมัดระวังให้ดีนะเพราะ concept คนชั่วเขาเก่งไม่กลัวหรอก คุณจะเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยดังจากที่ไหนต่างประเทศในประเทศเขาไม่กลัวเก่งไม่กลัว เพราะ concept ของเขาคือ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เขาพร้อมทำผิดศีลธรรมได้ทุกประการ พร้อมที่จะโกหกพร้อมที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมในทุกประการ ต้องระมัดระวังนะอันนี้ผมเตือนกันสำหรับคนเก่ง ที่ท่านเก่งดีแล้วแต่เรื่องคนนะท่านจะต้องทันด้วยว่า เมื่อท่านมาทำการงานท่านกำลังยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีกิเลสตัณหา นะไม่ใช่คนที่ซื่อๆตรงๆสุจริตยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีกิเลสตัณหาถ้าจิตใจของท่านไม่เข้มแข็งถ้าท่านไม่ฝึกสติ นะให้จิตใจได้เข้มแข็ง ท่านอาจจะพลาดท่าเสียทีให้กับคนเสพคนชั่วได้เก่งไม่กลัว ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะครับเตือนกันนะ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนหนังสือเก่งเนี่ยถึงต้องฝึกสติ โดยเฉพาะสติปัฏฐาน4นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเพื่อทำให้จิตใจท่านหนักแน่นมีสติคุ้มครองแล้วท่านจะปลอดภัยจาก concept ชั่วๆของคนชั่วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ